ขอให้เป็นการมองที่อยู่ใน แวดวงของลมหายใจ การเคลื่อนไหว และความรู้สึกส่วนกาย นะ เสร็จแล้วลูบต้นขาวนรอบหัวเข่านะคะ ขอให้ทำช้าๆนะคะ เราจะมาใช้เวลาเนี่ย เก็บรายละเอียด ลับ ตาแห่งสติ ให้คมชัด หายใจลึกๆเป็นครั้งคราว การทำเช่นนี้เนี่ยจะสามารถช่วยให้คุณเนี่ยเข้าสู่ ฌานสี่เนี่ยได้เร็วมากนะคะ ฌานสี่ สิ่งที่เด่นนะคะก็คือเอกคตา เอกคตาก็คือความเป็นหนึ่ง ข้างในของเราอ่ะมีความเป็นหนึ่งเดียว หมายความว่ามันปักหลัก ธาตุรู้ ธาตุรู้ก็คือตัวใจ ฉายแสง แล้วมันก็กำลังรับรู้ ปรากฏการณ์ทุกอย่าง ที่กำลังเกิดขึ้นตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ นะคะ แล้วประสบการณ์เช่นนี้ คือการฝึกที่จะอยู่กับนิพพาน เดี๋ยวดิฉันจะจะอธิบายอีกทีนะคะ เรื่องนิพพาน แต่ในภาคปฏิบัติเนี่ยขอให้รู้เช่นนี้ก่อน เก็บรายละเอียดให้มากที่สุด รายละเอียดของลมหายใจ รายละเอียดของการเคลื่อนไหว รายละเอียดของความรู้สึกส่วนกาย เคลื่อนอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยรู้หมดนะคะ เห็นหมด ถ้าคุณทำถึงจุดนี้เนี่ยแล้วเข้าใจนะคะ คุณจะสนุก มันจะไม่ง่วง ทำเช่นนี้แหละคือการเก็บรายละเอียดของสัจธรรม เก็บเก็บรายละเอียดของพระนิพพาน เก็บรายละเอียดของพระเจ้า แต่ถ้าสมมุติตอนนี้ไม่มีเจอรี่เข้ามาเลย เหลือแต่ธาตุรู้ที่มันตื่นตัวเต็มที่ แล้วก็กำลังรับรู้ทุกสิ่ง ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึก ชัดเจนนะคะ ทุกคนอ่านสภาวะนะคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นน่ะ ตอนนี้เนี่ยฌานสี่แล้วนะ ตอนนี้คือฌานสี่ ทำไมดิฉันต้องพยายามเอาเรื่องฌานสี่ขึ้นมา ฌานสี่เนี่ยเป็นสภาวะเป็นประสบการณ์ที่พระพุทธเจ้าท่านเข้าสู่ปรินิพพาน ไม่ใช่ว่าท่านมีฌานสี่แค่ช่วงเข้าปรินิพพานไม่ใช่ ท่านมีฌานสี่เป็นอาจิน เอาอย่างนี้ดีกว่า เรื่องฌานสี่เนี่ยสำหรับพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นวิหารธรรม ก็คือธาตุรู้อะที่กำลังรับรู้ ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นวิหารธรรมของพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลาย ซึ่งก็คือสภาวะที่อยู่กับนิพพานนั่นเอง ตรงนี้แหละคือนิพพานดิบ คำว่านิพพานดิบนี่ถูกใช้ในพระสูตรเรื่องคิริมานนทสูตรนะคะ พระคิริมานนทเถระเนี่ยนะคะ ไม่สบาย อยากฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยเนี่ยพูดให้กับพระอานนท์ฟังเพื่อให้พระอานนท์เอาไปถ่ายทอดให้กับเนี่ยพระคิริมานนท์นี่แหละนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องนิพพานดิบ นิพพานสุข พระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายอยู่กับนิพพานดิบ ฌานสี่ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดน่ะคือคุณอยู่กับนิพพานละลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึก และเป็นสภาวะที่สามารถนำขึ้นมาได้ง่ายๆสำหรับคนที่มีทักษะที่ดี ฉะนั้น ในสามวันนี้นี่คุณต้องรู้จักสภาวะนี้นะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก แต่พอไปใช้คำว่าฌานน่ะโอ้ยฌานสี่มันยากฟังแล้วมันยาก ที่จริงไม่ใช่เรื่องยาก ทุกคนเนี่ยผ่านได้ทั้งสิ้นเลยมีสามารถนำขึ้นมาได้เนี่ยง่ายๆอ่ะลองสำรวจดูนะคะ เอกคตาคือความเป็นหนึ่ง ตอนนี้จะเหลือแต่อายตนะนั้น ธาตุรู้ ที่กำลังตื่นตัวเต็มที่ รับรู้ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายตามที่มันเป็นจริงๆเกิดขึ้นจริงๆ ตรงนี้ฌานสี่ละ